สวัสดีตอนเช้าทุกคน อันนี้พามาดูมะระ มะระจีนนะ ดูนี่ อันนี้เราเพิ่งออก อันนี้ผสมเกสรไปแล้วเนาะ ผสมพันธุ์ไปแล้ว นี่ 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 อันพวกนี้เราผสมพันธุ์ไปแล้ว นี่ ที่เราลงคลิปเพลงไปเนาะ ใหญ่แล้วเห็นปะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่เตรียมเก็บแล้ว วันนี้เตรียมเก็บ นี่ นี่ วันนี้เตรียมเก็บแล้วเห็นไหม นี่ อันนี้ก็เก็บได้นะ เก็บได้แล้ว แต่ว่าจะเอาไว้ไปทำพันธุ์เนาะ เราไม่ต้องไปซื้อ เห็นไหมเนี่ย นี่ มันก็จะเป็นรุ่นๆ เนาะ ไล่มาเรื่อยๆ เห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหมเอ่ย เอาไว้กินเนาะ มา คราวนี้มาดูมะระ อันนี้วันเราจะพาดูแต่มะระเนาะวันนี้ นี่ อันนี้มะระขี้นกเล็กเนาะ เห็นไหมลูก ไว้คุณแม่จิ้มน้ำพริก แล้วคราวนี้เราก็มาดูมะระ มะระขี้นกใหญ่เนาะ เราก็ไม่รู้เขาเรียกสายพันธุ์อะไร นี่ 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 เห็นไหม ลูกเบ้อเร่อเลยเห็นไหม วันนี้ก็เก็บได้แล้วเนี่ย นี่ อันนี้เก็บยังไม่ได้เห็นไหม จบเพียงแค่นี้ก่อนจ้า แบบเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่พอกินแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ